สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวจะพามา อ่า เพาะนะครับ บัวแดง บัวแดงนะครับ อ่าก่อนอื่นก็คือเราจะเอาเหง้าบัวแดงเนี่ยนะครับที่ได้เนี่ยครับ อ่า เอามาล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ เนี่ยครับ ก็คือเอามาล้างทำความสะอาดก่อนเนาะ ก็ มาบีบดูว่าอันไหนใช้ได้นะครับ โดยส่วนใหญ่อันที่ลอยน้ำเนี่ยครับที่ทุกคนเห็นเนี้ยโดยส่วนใหญ่ก็คือ มันใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าบีบเวลาเราบีบดูขึ้นเนี่ยนะครับ มันไม่แข็งนะครับอันนี้แสดงว่าเน่ามันใช้ไม่ได้ นะครับ เนาะก่อนอื่นนะครับ เราต้องมาแยกก่อน ทุกคน เนี่ยอันเนี้ยครับ อ่าจะเห็นว่าถ้า อันนี้ก็คือมันจะมี ต้นอ่อนออกมาเนี่ยครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหม เนาะ เนี่ยครับอันอันนี้คือใช้ได้ บีบแล้วมันจะแข็งแข็ง นะครับ อ้อลืมบอกทุกคน อ่า เหง้าเหง้าบัวตรงนี้ครับ ก็คือว่า มัน มันมันปลูกมาหลายรอบแล้วนะครับ ประมาณ สามสี่ รอบแล้วแหละนี่มันต้องคัดว่าอันไหนที่ใช้ได้ใช้ไม่ได้เนาะส่วนอันไหนที่ใช้ไม่ได้เดี๋ยวเราจะเอาไปลง ลงบ่อไว้ครับเผื่อมันจะมีไอ้พวกเล็กๆน้อยๆเนี่ยครับเดี๋ยวมันก็จะเกิดอีกอย่างเงี้ยครับ ไปลงบ่อไว้ เดี๋ยวรอให้มันกินสารอาหารอยู่ในบ่อน้ำเนาะ นะครับแล้วก็เดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวเราก็จะ ได้ลูกนะครับของของบัวแดงออกมาอีกเพราะว่าหนึ่งเง่าเนี่ยเวลามันโตขึ้นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะขยายอ่า คือมันจะแตกลูกออกนะครับ ก็จะเป็นเง่าอย่างนี้ออกมาเราก็ไปงมเอามาปลูกได้นะครับ หลังจากที่เราล้างเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอา มามาเรียงใส่ในกระบะนะครับ ประมาณนี้นะครับ เอ่อเมื่อเราเรียงเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยน้ำใส่นะครับ ใส่ให้อยู่ประมาณสัก เนี่ยครับ ประมาณสัก สองในสาม นะครับ หรือประมาณสัก สามสิบสี่สิบเซนก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เพื่อว่าให้ ยอดที่มันงอกออกมานะครับ จากเหง้า มันจะได้ สูงตามความต้องการนะครับ คือยิ่งเราใส่น้ำเยอะนะครับ มันก็จะกินระยะเวลาเยอะนะครับ ในการเก็บแล้วก็ มันจะใช้ระยะเวลานานเกินไปนะครับ ดังนั้นเราก็ใส่น้ำพอประมาณนะครับ ประมาณสัก สามสิบสี่สิบ เซนก็ได้ครับ ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ ประมาณสัก ห้าวันนะครับ ก็ตักคราบออกนะครับ มันจะมีคราบลอย ออกมานะครับ ก็เราอาจจะเปลี่ยนน้ำนะครับ ถ่ายน้ำออกหรือก็ไม่ก็ตักคราบออกนะครับ พยายามจะให้มันมีคราบมีอะไรอยู่ตามผิวน้ำนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราเก็บออกปุ๊บมันจะติด มันจะติดตามใบยอดของบัวแดงนะครับ มันก็จะล้างทำความสะอาดยากเนาะ ก็ระยะเวลาในการเก็บนะครับ ก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบวันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทุกคน หลังจากเราเติมน้ำเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะ เคล็ดลับของผมก็คือจะใส่เกลือแกงไปประมาณหนึ่งช้อนนะครับ เดี๋ยวกะเอา สาเหตุที่ใส่นะครับก็คือ เพื่อไม่ให้น้ำมันเน่านะครับ เพื่อไม่ให้น้ำมันเน่าแล้วก็มีกลิ่นนะครับ เวลาเราเก็บเนาะ แล้วก็ อ่ามันเกลือเนี่ยมันจะไปเป็นสารอาหาร นะครับ เหมือน อ่าเหมือนเป็นปุ๋ยนะครับ ให้กับ อ่าตัวเหง้าบัวด้วยนะครับ